เขาขึ้นรถแท็กซี่ยังไงเขาบอกว่า ไอ้คนอินเดียเขามาขึ้นรถแท็กซี่ยังไงแล้วก็เห็นไอ้คนขับแท็กซี่มันขับไปอ๋อแล้วมันก็จอด พอมันจอดเสร็จปุ๊บ แล้วไอ้คนขับแท็กซี่มันก็เลยโยน ถุยหมากฝรั่งทิ้งอ่ะ ออกจากรถอ่ะ ทีนี้ประเทศอินเดียว่านายถุยทิ้งทำไมถ้าอยู่ที่อินเดียเนี่ย เขาจะเอาไปรีไซเคิลใหม่ รีไซเคิลเอ้าแล้วคนที่อินเดียเขาไปรีไซเคิลทำอะไรทำถุงยางไงแล้วมาส่งมาขายที่ไทย ทางภาคหนึ่งพอขับไปปุ๊บฝรั่งมันหิวหมากฝรั่งเหมือนกันมันก็เลยกินพอกินเสร็จปุ๊บมันก็เห็นคนไทยถุยมันก็เลยถุยทิ้งคนไทยก็เลยว่าอ้าวแล้วลือถุยทิ้งทำไม สมัยแต่ก่อนประเทศไทยนี่เขาเอาไปรีไซเคิลใหม่นะอ้าวรีไซเคิลไม่ไรรีไซเคิล เป็นถุงยางส่งไปขายที่อินเดีย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
มั่วยิ่งไป
รีไซเคิล ไอ้ทำเป็นถุงยาง ส่งเป็นถุงยางไปขายที่อินเดียที่หนึ่งทำเป็นหมากฝรั่งไปขายอินเดียอีกรอบหนึ่ง
จบแล้วเหรอ
มันไม่หาละ